นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทานันจะธัมมจริยาจาเอธัมมังคลมุตตมังเท เต ขอ ถวายความเคารพแด่ท่านอาจารย์พระครูปรัชฤทธิ์ และก็คณะสงฆ์ ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้ก็เป็น วันอาทิตย์อีกวันหนึ่งที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันทำบุญรักษาศีล แล้วก็ฟังธรรม ซึ่ง เป็นหน้าที่ของชาวพุทธอย่างหนึ่งที่เราควรให้โอกาสกับตัวเราเอง ในพรรษานี้ ก็มีโครงการเรียกว่าโครงการฟังธรรมในวัน ในเข้าวันเข้าพรรษา มีการเทศเป็นชุด เรียกว่าในพรรษานี้ก็เริ่มชุดแรกเรียกว่ามงคลสามสิบแปด ซึ่งมีสามสิบแปดอย่างเปรียบเสมือนกับบันไดสามสิบแปดขั้น ถ้าเราเดินตามทางขั้นขั้นมา ก็จะเห็นว่าตั้งแต่เข้าพรรษาเนี่ยเดินมาหลายขั้นแล้ว กี่ขั้นแล้วโยมเปียก <laughs> โยมยุพา <laughs> โยม โยมนุช ประท้วงเรื่องชื่อ <laughs> เนี่ย วันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องมงคลที่สิบสาม สิบสี่ใช่ไหมโยม วันนี้ก็จะขึ้นบทมงคลที่สิบ ห้าแล้วก็สิบหกเหมือนบันไดขั้นที่สิบห้าแล้วมาเยอะกันแล้ว เดินมาเยอะ <laughs> แต่ว่าจะออกพรรษาแล้วมงคลมันมีสามสิบแปดเพิ่งเดินได้แค่สิบหกขั้นวันนี้จะจะเดินครบหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้จะหล่นจากธรรมาสน์ซะก่อนหรือเปล่า <laughs> ก็ <coughs> ในหัวข้อเรื่องที่ตั้งไว้เป็นคาถาเบื้องต้น ญาติโยมอาจจะว่าพระว่าอะไรอะตานันจะธรรมจาริยังจะเคยได้ยินตอนเด็กๆใช่ไหมโยม พอพระพระว่าอย่างนี้ไปแล้ววิ่งเล่นข้างล่างดีกว่า <laughs> ไม่เอาแล้วกำลังจะง่วงนอนแล้ว <laughs> เป็นการขึ้นคาถาก่อนว่าจะพูดเรื่องอะไร แต่ว่าเป็นคำบาลี คือเป็นภาษาพุทธพจน์ เป็นภาษาบาลี ภาษาบาลีนี่เป็นภาษาที่แพร่หลายในสมัยนั้นนะพระเจ้าท่านเทศเพราะว่าใช้ภาษาบาลีเนี่ยคือเป็นภาษาที่ไม่สูง ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ศึกษาได้ เพราะว่าในสมัยก่อนนั้น ก่อนที่พุทธศาสนาจะเกิดขึ้นเนี่ยมันภาษาเนี่ยมันมีเฉพาะบางกลุ่ม นั้นคนที่ท่องรู้เรื่องของภาษาก็คือพวกพวกพราหมณ์ที่รู้มนต์ ส่วนภาษาอื่นก็ใช้เฉพาะพวกกษัตริย์แล้วก็พวกแพทย์แค่นั้นเองที่มีการเรียนศึกษากัน ส่วนคนชั้นต่ำสุดก็คือคนที่เป็นชั้น นะชั้นเขาเรียกว่าอะไรวรรณะ หืมวรรณะอะไร จันทานวรรณะอะไรอีก วันสูตรสูตรที่ต่ำสุด ชั้นต่ำสุดเลยแล้วก็วรรณะจันทานนี่ก็เป็นวรรณะที่ผสมระหว่างสองวรรณะ เรียกเป็นวรรณะพิเศษอีกวรรณะหนึ่งว่าเป็นวรรณะวรรณะที่ห้าแล้วก็ได้รับการดูถูกจากวรรณะอื่น มาก นั้นภาษาที่เขาใช้กันเป็นภาษาที่ว่าเป็นภาษาชั้นเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเป็นภาษา วรรณคดีอะไรที่มันชั้นสูงกันนะ ซึ่งมันยาก พระพุทธเจ้าก็ใช้ภาษา บาลีเป็นภาษามคธ ที่คนเนี่ยใช้มากนะเทศ เพราะทุกคนเนี่ยสามารถจะเรียนรู้ได้ <coughs> นั้นคำว่าทานันจะ ก็หมายความว่าเป็นมงคลที่สิบห้าในมงคลสามสิบแปดก็คือว่าเมื่อเดินไปถึงขั้นสิบสี่แล้วขั้นต่อไปคือต้องบริจาคทาน บริจาคทานทาน แล้วก็ขั้นที่สิบหกก็คือ เมื่อบริจาคทานแล้วก็คือต้องประพฤติประพฤติธรรม วันนั้นวันก่อนมีโยมนุชพาโยมคนหนึ่งมาถามอาตมาว่า ในหลักคำสอนในทางพุทธศาสนานี่มีอะไรบ้าง ทีนี้วิธีตัวปฏิบัติเนี่ย สำหรับฆราวาสเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามอย่างในการประพฤติเรียกว่าในการศึกษาแล้วก็ประพฤติธรรมเนี่ย ก็คือว่าสำหรับฆราวาสเนี่ยพระองค์ก็จะสอนเรื่องของให้การให้ทานเรียกว่าทานามัยบุญสำเร็จเกิดขึ้นจากการให้ทาน ประการที่สองเมื่อทานามัยแล้วก็ภาวนา ศีลมัยก็คือการรักษาศีลบุญเกิดขึ้นจากการรักษาศีล แล้วก็ประการสุดท้ายคือประการที่สามก็คือว่าศีล ภาวนามัย บุญเกิดขึ้นจากการที่เราได้ ภาวนาทับศัพท์เนี่ยแล้วภาวนาคืออะไรท่าน คือการนั่งนิ่งๆหรือเปล่า <laughs> นั่งหลับหรือเปล่า บางคนได้อารมณ์เนี่ย มาเรียนอย่างเงี้ยได้อารมณ์กรรมฐาน <laughs> ภาวนาใหม่ แต่ถ้าเป็นพระเนี่ยพระเจ้าก็จะสอนอย่างนิยมจะขึ้นด้วยศีลศีลสมาธิปัญญา เพราะว่าเราไม่ต้องไปให้ทาน แต่จริงๆมันก็คือการให้เหมือนกันแต่ว่าทานในเรื่องของวัตถุเนี่ย พระเจ้าสอนเรื่องศีลก่อนว่าพระเราเนี่ยต้องมีศีล และมีสมาธิ และก็ปัญญาศีลสมาธิปัญญา สอนแต่จริงๆแล้วพระเจ้าคือเป็นเป็นคำพูดที่มันคล้องจองกันว่าศีลสมาธิปัญญาเป็นขั้นบันไดไป แต่จริงๆแล้วถ้าพระเจ้าท่านสอนจริงๆเนี่ยพระเจ้าสอนเรื่องของปัญญาก่อน ทำไมอาตมาพูดอย่างนั้น เราถ้าเราเคยสังเกตในที่พระเจ้าทรงแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรที่พระเจ้าเทศครั้งแรกเนี่ยพระเจ้าเทศให้ปัญจวัคคีย์ฟังห้ารูปเนี่ย ไม่ได้บอกว่าอ้าวรับศีลปาณาติปาตาเนี่ยไม่ไม่มีในประวัติเนี่ยแต่พระเจ้าพูดให้ฟังว่าอะไรเป็นอย่างไร ว่าหลักธรรมเหล่านี้เราไม่เคยรู้มาก่อน แล้วนำมารู้ได้ยินได้ฟัง แล้วก็พูดให้ฟังจนอัญญาโกณฑัญญะนี้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน พูดให้เข้าใจพูดให้ฟัง พอฟังแล้วในขณะที่ห้ารูปนั้นตั้งใจฟังอยู่นั่นนะใจก็ จดจ่ออยู่ที่เกาะอยู่ที่กระแส เหมือนกับว่าเวลาเรานั่งกรรมฐานเนี่ย พระอาจารย์ท่านก็จะให้กรรมฐานให้อารมณ์กรรมฐานว่านั่งอย่างไรทำอย่างไร ใจเราก็เกาะอยู่ตรงนั้นก่อนตามกระแส นั้นห้ารูปนี้ก็นั่งตั้งใจฟังพระพุทธเจ้าเนี่ยเทศไปเรื่อย ฟังไปฟังไป ไอ้ความยึดมั่นความคิดที่มันเห็นผิดเก่าๆอยู่ในที่บอกว่าทางนี้ที่ทำให้ดับทุกข์นั่น มันก็หายไป ได้มาคิดความรู้ใหม่ ว่าไอ้น่าจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ใจก็เกิดการเบิกบาน พอใจเกิดการเบิกบานแล้วเชื่อในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ แล้วก็ละศีลปัตตปรมาสละสักยทิฏฐิได้ ใจก็สูงขึ้นมาก่อน เรียกว่าเป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้นว่าเป็นพระโสดาบัน เรียกว่าละ ละ สังโยชน์เท่าไหร่ได้ ละสังโยชน์ได้สามนั่นเองนะ ช่วยกันช่วยกันตอบหน่อย <laughs> ละสังโยชน์ได้สามเป็นพระเป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้น พระพุทธเจ้าในสอนเรื่องสมาเรื่องเรื่องปัญญาก่อน คือให้รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรไม่ควรอะไร เรียกว่าตามสายกลาง พอมันมีปัญญาอย่างถูกต้องแล้วสมาธิมันก็ตามมาในขณะนั้น คือการที่ตั้งใจฟังที่พระเจ้าท่านสอนอยู่นั่นนะเหมือนที่เราตั้งใจฟังเทศน์เนี่ย ในขณะที่เราฟังเนี่ยพระนี่พูดเรื่องธรรมะคือเรื่องของปัญญาให้ฟังว่าอะไรถูกอะไรผิดท่านสอนอย่างไร ในขณะที่เรากำลังตั้งใจฟังสมาธิก็เกิดขึ้นในขณะนั้น แล้วเมื่อเราตั้งใจฟังแล้วใจเราใคร่ครวญมีปัญญาอยู่พร้อมอยู่ กายวาจาใจก็เรียบร้อย ศีลก็เกิดขึ้นในขณะนั้นเป็นกระบวนการของมัน ไม่ใช่ไปแยกบอกว่าศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาก่อน มันไม่ใช่ แต่ว่ามันเป็นตัวของเรื่องของปัญญาก่อน แต่มาได้อ่านกล่าวที่สำนักงานพุทธศาสนาก็ก็พูดดี แต่ว่าพูดในเชิงของศีลธรรมว่า ในปีแรกสองปีแรกเนี่ย สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยก็ตั้งคือเรื่องของการปฏิบัติศีลก่อน ปีหนึ่ง พอปีที่สองเรื่องของสมาธิ พอปีที่สามปีนี้ครบรอบวันเกิดสามปีก็จะขึ้นเรื่องของปัญญาแล้วคราวนี้ มันแยกเป็นส่วนๆไป อันนั้นก็อาจจะเป็นความคิดความตามตามคำพูดว่าศีลสมาธิปัญญา แต่ถ้าเป็นพระเจ้าท่านสอนแล้วก็สอนเรื่องของปัญญาก่อน คือชี้ให้รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิด นะ เช่นท่านพูดให้ฟังอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ใจก็เกาะกระแสไป ใจเราเกาะอยู่ที่การพูดการอะไรอย่างนั้น แล้วก็ละความคิดเห็นที่ผิดไปได้ เรียกว่าก็มาได้ความรู้ใหม่ เรียกว่าเป็นการบรรลุธรรมแต่ละชั้นไป นั้นการให้ทานสำหรับฆราวาสจริงๆเป็นเรื่องสำคัญที่พระเจ้าตรัสก็คือว่า เรา ถ้าเราการให้ทานถือว่าเป็นมงคลอย่างหนึ่งเหมือนกัน เป็นมงคลอย่างหนึ่ง เพราะว่ามงคลอย่างอย่างที่บอกแล้วคือว่าในสมัยก่อนไม่รู้มงคลคืออะไรมีการเถียงกันอะไรกัน แต่เมื่อเทวดามาถามพระพุทธเจ้าแล้ว พระเจ้าก็ตรัสให้ฟังว่ามันมีสามสิบแปดอย่างนะถ้าเรา มงคลตั้งแต่เริ่มต้นมาแล้วคือไม่คบคนพาลคบบัณฑิต นะแล้วก็นำไปเรื่อยมาเหมือนบันไดเป็นต่างๆ ในขั้นสุดท้ายก็จะได้บรรลุธรรมชั้นสูงสุดนะบรรลุนิพพานในทั้งสามสิบแปดขั้นนั้นเป็นมงคลสามสิบแปดอย่างคือดับทุกข์ได้จริงๆ